2534ค่ะเหรียญ10 บาทสตางค์ทอนรับสตางค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเจอ2534ส่งขายไปได้เลยนะคะ2534ไปได้รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ10 บาทพศ2534รับซื้อเหรียญละ20 บาทไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะดูเพียงพศเท่านั้นเนี่ยรับสตางค์ทอนมาเหรียญนี่อยู่ในระบบสตางค์ทอนนะคะเป็นเหรียญผ่านใช้เป็นเหรียญสตางค์ทอนปกติเลยนะคะที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพียงแต่พลิกดูพศเท่านั้นนะคะเป็นเหรียญของรัชกาลที่9รุ่นที่พระเศียรเล็กนะรุ่นตัวหนารุ่นหนารุ่นพระเศียรเล็กเนี่ยค่ะ2534ค่ะรับซื้อเหรียญละ20 บาท34กับ42รับซื้อเท่ากันค่ะเหรียญละ20 บาทนะคะ2534และ2542รับซื้อเท่ากัน เหรียญละ20 บาทค่ะ ก็จะมีรับอยู่ ก็หลายพศอยู่นะ10 บาทสตังค์ทอน บอกเลยว่ารับซื้อเฉพาะที่ขายได้เฉพาะที่ผลิตน้อยเอาง่ายๆเลยนะหลายท่านถามว่ารับอะไรบ้างนะคะป้านาก็จะพยายามชี้แจงบ่อยมากบอกบ่อยมากแต่ถ้าท่านไม่ได้ดู คลิปเลยแล้วส่งไลน์มาแล้วถามป้านาว่ารับซื้อเหรียญอะไรบ้างอันนี้ป้านาก็บอกแล้วให้ไปดูคลิปเนาะ ค่ะเพราะป้านาทำคลิปบอกไว้หมดเลยว่ารับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ถุงนี้เลยสำคัญสุด2541ค่ะทุกคนไม่น้อยเลยนะมาถึง2541 2541มา 18 เหรียญ ค่ะ2541มา18 เหรียญทั้งสิ้นนะคะ ส่งมานะคะก็รับเงินไป 2,984 บาท เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยนะคะถ้าท่านไม่ดูพศใช่ไหมคะท่านรับตังทอนมาท่านใช้ไปก็10 บาทหน้าเหรียญ10 บาทแต่ท่านพลิกดูพศเท่านั้นเองนะคะไม่ได้ลำบากอะไรเลยเนาะพลิกดูพศเจอ41นะขายไปหน้าได้เลยนะคะ60 ถึง 80 บาทแต่สภาพแบบนี้นะคะที่น้องเขาส่งมาถ้าอย่างเงี้ยอาจจะให้60เห็นไหมคะเนี่ยถ้าเป็นเหรียญเนี่ยให้60 บาท อาจจะไม่ถึงด้วยอาจเขาก็ตีไปเลยว่าชำรุดแต่ถ้าเป็นเหรียญปกติแบบนี้ อันนี้ก็ชำรุดนิดนึงให้60อย่างนี้ให้80ค่ะ เหรียญไม่ชำรุดนะคะให้80อย่างเงี้ยค่ะป้านาถึงต้องทำให้2ราคา2เรทราคาเพราะว่าจะมีเหรียญชำรุดมา ใช่ไหมคะถ้าเหรียญชำรุดปุ๊บถ้าเราบอกว่ารับ80 บาทพอมีมาชำรุดเราไปบอกเขาว่าไม่รับนะลดราคาอะไรเงี้ยก็จะไม่ดีแน่นะคะป้านาเลย ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยว่า60 ถึง 80แล้วป้านาก็มาคัดที่ไม่สวยก็ให้60ที่สวยก็ให้80ค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะทุกคน เหรียญที่ป้านาถรับซื้อก็มี 2531 500ถึง 1,000 บาท หมายถึงผ่านใช้ 500 ไม่ผ่านใช้ 1,000 นะคะ 2531 2541 60ถึง 80 บาท 2542 20 บาท 2534 20 บาท 2543 15 บาท 2553 15 บาทค่ะ ราคาที่รับซื้อตามนี้เลยนะคะ ชัดเจนนะคะทุกคน ถ้าท่านใดมีต้องการขายถ้ามีตรงกับที่ป้านาถบอกก็ส่งมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ